สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายรัชมื้อนี้สิพาจี่ข้าวเกรียบค่ะ ข้าวเกรียบมันต้องจี่ไฟอ่อน จี่แล้วบ่ได้ค่ะ คนอีสานเฮาเนาะสิรู้จักข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบมันเฮ็ดยาก มันต้องมาข้าวมันต้องตำ มันต้องมีเครื่องใส่ ที่ขาดบ่ได้คือข้าวตอดหมาเนาะ ใส่ข้าวตอดหมา ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่กะทิ สมัยก่อนนี่โอ้ยยาก ต้องไปตำครกมอง ต้องต่อคิวกันจ้า เฮ็ดซอยกัน แต่ว่าสมัยนี้สำบายจ้า มีคนเฮ็ดขาย ยามอยากหยังไปตลาดได้เด้อค่ะ มีซุอย่าง แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิบ่ย่างมาเด้อจ้า มันบ่กรอบ เพิ่นสิขายแบบนี้มา เพิ่นจะเอาแบบนี้มาแล้วเราก็จั่งมาย่างเอาจ้า วิธีย่างก็ย่างใจเย็นเย็นค่ะ ไฟอ่อนอ่อน เฮ็ดไฟแรงก็บ่ได้ ไหม้ก่อน ข้อยนั่งย่างแต่โดนโดนนี่ข้อยก็ได้สองแผ่น โอ้โอ้โอ้ มันร้อน ยามใช้ก็ต้องใช้ย่างแบบนี้ล่ะจ้า แผ่นนี้สุกแล้วเด้อค่ะ ย่างประมาณให้มันได้ส่ำนี้เด้อค่ะ ถ้าไหม้กว่านี้กินบ่ได้มันขม อืม แซ่บค่ะ กรอบ หอมค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้นะคะ บ๊ายบาย อืม